สาธุเพียงมาดูกันว่าวันนี้จะมีสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณบอกเลยว่าวันนี้เป็นวันพระแล้วก็วันนี้เป็นวันแรงนะคะเพราะฉะนั้นใครผ่านมาเห็นคลิปนี้หรือคลิปนี้ไปเด้งหน้าฟีดของท่านใดนี่จะเป็นดวงของคุณและเป็นพลังงานของคุณในวันนี้และในเร็วๆนี้นะคะเพราะฉะนั้น ก่อนรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เพื่อรับพลังงานดีๆนี้ไปให้บังเกิดขึ้นกับคุณจริงนะคะมาดูกันนะตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมๆกันพี่หมอจะเลือกไพ่ให้3ใบ1 2 3มาดูพร้อมๆกันพลังงานของไพ่จะบอกสิ่งใดกับคุณว้าว คุณดวงดีและโชคดีมากๆนะผ่านมาเห็นคลิปนี้คุณจะไม่เชื่อเลยถ้าเปิดไพ่ใบนี้ King of Earn ราชาเหรียญว้าวคุณจะมีข่าวดีเรื่องการเงินมีโชคมีดวงจากเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะไหลเวียนเข้ามาหาคุณนะแล้วก็ใบที่2อัศวินเหรียญดวงอุปถัมภ์ของคุณค่อนข้างโดดเด่นและชัดเจนมากๆในช่วงนี้บอกเลยจะมีข่าวดีเรื่องการเงินเข้ามาตกลงเจรจาเรื่องการเงินสำเร็จมีแฟนมีคนรักแฟนคุณจะอุปถัมภ์จะช่วยเหลือจะเกื้อหนุนคุณเรื่องการเงินไพ่ใบสุดท้ายนะคะ5เหรียญว้าวไม่เชื่อใช่ไหมล่ะไพ่เหรียญขึ้นมาทั้ง3ใบ5เหรียญบ่งบอกถึงการได้ปลดหนี้ปลดสินเคลียร์ปัญหาเรื่องการเงินได้สำเร็จใครมีปัญหาการติดขัดเรื่องการเงินใดๆคุณจะเจอทางออกคุณจะเจอโอกาสดีๆคุณวางแผนเรื่องการเงินไว้คุณจะสำเร็จและแก้ไขปัญหาได้อย่างแน่นอนแล้วบอกเลยนะใครมีหนี้มีสินอาจจะได้การช่วยเหลือจากแฟนจากคนรักแล้วก็การเงินยังมาจากโชคลาภหรือการลงทุนการงานของคุณอีกปัญหาที่คุณกำลังเจออยู่นะคะเรื่องการงานเรื่องการเงินจะผ่านไปได้แต่บอกเลยไพ่ขึ้นการเงินมา3ใบแบบนี้ดวงคุณดีมากๆดวงว้าวมากๆไม่ว่าจะเจออุปสรรคปัญหาเรื่องการเงินสิ่งใดคุณจะผ่านไปได้อย่างแน่นอนและอาจจะมีเงินก้อนใหญ่ก้อนโตเข้ามานะใครเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะบ้านเลขที่บ้านที่อยู่อาศัยเจ้าที่เจ้าทางบนบานศาลกล่าวขอพรได้เลยและจะสำเร็จด้วยนะคะเพราะฉะนั้นใครผ่านมาเห็นคลิปนี้แล้วพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้และให้คุณโชคดีค่ะ